คนที่ฟังธรรมมากๆฟังอย่างติดต่อกันและก็ฟังด้วยความรู้ความเข้าใจ เขาคงสัมผัสนิพพาน สัมผัสธรรมะเป็นที่สงบระงับจากตัณหาได้ กรรมที่ทำแม้น้อยก็มีวิบากใหญ่ไพบูลย์ ทำไม่มากแต่ว่าผลแห่งกุศลเขาจะเรียกมหากุศลไง ให้ผลมากเกินกว่าที่ทำตั้งมากมายมหาศาลกุศลจิตถ้ามันเกิดไม่ต้องมากขนาดไหนก็ได้แต่ว่าให้ผลเกินคาดเกินคิด เพราะธรรมะของพระตถาคตแท้ๆโปรดดูเถิดเพราะเป็นผู้ได้ทำบุญไว้ ฉัตตมานพจึงเปล่งรัศมีสว่างตลอดแผ่นปฐพีเหมือนดั่งดวงอาทิตย์ คนพวกหนึ่งก็ประชุมปรึกษากันว่ากุศลนี้เป็นอย่างไร ใครเห็นโอ้ยเขาทำบุญกันยังไงมาทำไมได้บุญมากมายขนาดนั้น พวกเราจะประพฤติกุศลอะไรพวกเรานั้นได้ความเป็นมนุษย์แล้วพึงปฏิบัติมนุษยธรรม มีศีลกันอยู่อีกทีเดียวถ้าใครนะรู้ว่าเหตุแห่งความสุขเหล่านี้ทั้งหมดมาด้วยผลของบุญ ใครๆเขาก็กระยิมใครๆก็อยากจะทำในสิ่งนั้นๆนั่นแหละแต่ว่า คนนี้เขาไม่รู้ผลของบุญเหมือนที่พระพุทธเจ้ารู้อ่ะโยมเขาจึงไม่ทำบุญกันเราไม่แปลกใจเลยนะว่า ทำไมเขาจึงไม่ทำบุญกันเราไม่ต้องตำหนิเขาหรอกถ้าใครมีปัญญาเท่ากับพระสารีบุตรนะเขาก็ทำบุญกันแน่นอนแหละ ถ้าใครมีปัญญาเท่าพระพุทธเจ้าด้วยแล้ว องค์บอกว่าถ้าไม่ได้ให้ทานก่อนไม่บริโภค แต่ว่าอวิชชาเนี่ยเป็นเครื่องปกปิดปิดกั้นไม่ให้เห็นกรรมและผลของกรรมสัตว์ทั้งหลายจึงตนีอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเรานั้นได้ความเป็นมนุษย์แล้วพึงปฏิบัติมนุษยธรรม มนุษยธรรมคืออะไร มนุษยธรรมก็คือกุศลกรรมบทสิบประการ กุศลกรรมบททั้งสิบประการชื่อว่ามนุษยธรรมเพราะว่ากุศลกรรมบทสิบประการ ให้ผลน้อยที่สุดมาเกิดเป็นมนุษย์เขาจึงเรียกว่ามนุษยธรรมเกิดสูงทั้งเทวดาด้วย ส่วนอุตริมนุสธรรมก็คือธรรมะที่ยิ่งกว่าของมนุษย์ก็คือพวกฌานพวกฌานนี้จะทำให้ไปเกิดพรหมเขาจึงเรียกว่าอุตริก็คือยิ่งกว่ามนุษย์นั่นเอง ถ้าหากว่าคนเนี่ยรู้จักว่ากุศลเป็นอย่างไรกุศลคืออะไร คนก็จะทำกุศลปฏิบัติมนุษยธรรมมีศีลกันอยู่อีกทีเดียว พระศาสดานี้ทรงมีอุปการะมากทรงอนุเคราะห์อย่างนี้ เมื่อข้าพระองค์ถูกโจรฆ่าชิงทรัพย์ ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยสมัยก่อนฆ่ากันกลางวันแสกๆเดินทางเปลี่ยวเขาฆ่ากัน ข้าพระองค์นั้นเป็นผู้เข้าถึงพระองค์ผู้มีพระนามอันเป็นสัจจะ ขอพระองค์โปรดอนุเคราะห์เถิดข้าพระองค์ทั้งหลายขอฟังธรรมอีก วันก่อนนี้ฟังธรรมได้ผลใช่ไหม ทำให้ได้ถึงไตรสรณคม ถึงไตรสรณคมและสมาทานศีลทำให้เกิดในสวรรค์ตอนหลังนี้ขอฟังธรรมอีกเผื่อได้ดีต่อไป พระองค์ทรงแสดงธรรมว่า ชนเหล่าใดในศาสนานี้ละกามราคะ อนุสัยคือภวราคะและโมหะละได้ขาด ชนเหล่านั้นย่อมไม่ต้องนอนในครรภ์คือเกิดอีกเพราะถึงปรินิพพานดับทุกข์เย็นสนิท มีอธิบายว่าชนเหล่าใดดำรงอยู่ในศาสนานี้ย่อมละคือย่อมถอนกามราคะได้ขาดไม่เหลือเลยชนเหล่านั้นย่อมไม่ต้องนอนในครรภ์อีก ถ้าหากว่ากามราคะแบบทั่วไปละได้ก็เป็นพระอนาคามี ถ้าละกามราคะหรือไอตัวโลภะได้เด็ดขาดก็เป็นพระอรหันต์ เพราะถอนโอรัมภาคิยะสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วถ้าหากว่าถอนสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส กามราคะและปฏิฆะได้เขาเรียกว่าโอรัมภาคิยะสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำผู้ที่ถอนสังโยชน์ห้าประการเหล่านี้ได้ผู้นั้นก็ไม่ต้องนอนในครรภ์อีกเพราะเป็นพระอนาคามีถ้าเป็นพระสกทาคามียังนอนในครรภ์อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุคุณธรรมชั้นสูงต่อไปตายแล้วไปเกิดในเทวโลกหรือมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ว่าสามารถมีสิทธิ์นอนในครรภ์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเป็นพระอนาคามีนี้ไม่ต้องนอนในครรภ์อีกเลย อันหนึ่งชนเหล่าใดละโมหะเพิกถอนโดยประการทั้งปวงชื่อว่าละภวราคานุสัยได้จึงไม่มีคำที่จะต้องกล่าวว่าชนเหล่านั้นต้องนอนในครรภ์อีกดังนี้ ถ้าหากว่าคนนั้นหมดโมหะแล้วเนี่ยจะต้องพูดไหมว่าเขาจะต้องนอนในครรภ์อีกไม่ต้องพูดแล้วคนที่ละโมหะได้โดยเด็ดขาดก็คือ พระอรหันต์พระอรหันต์ปรินิพพานดับทุกข์เป็นผู้เย็นสนิทแล้วจริงอยู่ชนเหล่านั้นเป็นอุดมบุรุษอุดมนี่แปลว่าอุดมเป็นบาลีนะแปลว่าอะไรไทยๆเรา อุดมอุตมะบาลีมาจากอุตมะแปลว่าสูงสุด เป็นบุรุษสูงสุดถึงปรินิพพานดับทุกข์ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแปลว่าดับทั้งกิเลสด้วยดับทั้งวิบากและกรรมชรูปด้วย ถ้าดับวิบากและกรรมชรูปเชื้อที่จะให้ปฏิสนธิในภพใหม่ไม่มีแล้วก็จะเหมือนกับประทีปที่จุดหมดไส้ด้วยหมดน้ำมันด้วย ถามว่าเพลิงหรือไฟอันนั้นจะอยู่ที่ไหน หายไปพยามารตามหาวิญญาณไม่พบอย่างนี้แหละเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แต่ถ้าคนทั่วไปใครมาแช่งว่าโอ้ยอย่าได้ผุดได้เกิดอีกเลยเนี่ยสาธุถือว่าพรอันประเสริฐ เพราะคนที่ไม่เกิดเลยก็คือพระอรหันต์ถ้าใครด่าว่าอย่าได้ผุดจะได้เกิดอีกเลยขอขอให้ยิ้มเถอะสาธุทำบุญทุกวันก็ปรารถนาอันนี้แหละเหมือนกัน ก็ปรารถนาไม่เกิดอีกแล้ว จึงเป็นผู้เย็นสนิทผู้ที่ดับตัณหาทั้งหมดดับทุกอย่างได้แล้วเป็นผู้เย็นสนิทเพราะความเร่าร้อนทุกอย่างที่สัตว์ทั้งปวงเสวยสิ้นสุดในปรินิพพานแม้แต่วิบากและกรรมชรูปก็ดับหมดเกลี้ยงแล้ว ของเราก็จะเอาแต่เวทนาไปเสวยสุขอย่างเดียวเลย ปุถุชนคิดไม่ถูกหรอกว่าความสุขแบบนั้นนี่มันเป็นอย่างไร เมื่อเทพบุตรประกาศความที่ตนถึงกระแสอริยะแล้ว จับเอายอดเทศนาด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแสดงความนับถือแก่ภิกษุสงฆ์ลาบิดามารดาแล้วกลับเทวโลกตามเดิม ที่จริงนะจบนี้เนี่ยเทพบุตรเป็นพระพระโสดาบันจบคาถาเมื่อกี้เนี่ยเทพบุตรเป็นพระโสดาบัน ทำพระทักษิณแล้วก็กลับไปเทวโลก แม้พระศาสดาเสด็จลุกจากพุทธอาสนะเสด็จไปพร้อมกับด้วยภิกษุสงฆ์ มารดาบิดาของมานพโปครสาติพราหมณ์มหาชนทั้งหมดส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคแล้วพากันกลับ ไม่ได้บรรลุแค่เทพบุตรองค์เดียวนะ แม้แต่มหาชนที่อยู่ในตรงนั้นบรรลุธรรมมากมาย พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปพระวิหารเชตวันตรัสวิมานนี้โดยพิสดารแก่บริษัทที่ประชุมเทศนานั้นได้มีประโยชน์แก่มหาชน คิดดูนะผู้ที่หากว่า ถึงไตรสรณคมชั่วเวลาแป๊บหนึ่งยังให้ผลได้เกิดในภูมิที่ดี เหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายเราไปเห็นคนบางคนเราเออนึกกระหยิ่มในเขา ถ้าหากว่าคนที่รู้เหตุรู้เรื่องกรรมและผลของกรรมเรื่องบุญหรือเรื่องผลของบุญเขาจะรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาทำบุญมาไม่น้อยเขามีบุญนะเขาจึงได้รับความสุขขนาดนี้ถ้าหากว่าคนรู้จักต้นเหตุจริงๆเนี่ยที่จะไม่ทำบุญไม่มีเป็นแน่ ถ้าใครรู้ว่าความโกรธเนี่ยเป็นเหตุให้ให้ไม่งาม ให้น่าเกลียดเนี่ยทุกคนจะไม่โกรธเลยถ้ารู้โทษของโทสะจริงๆจะไม่มีใครโกรธ ถ้าหากว่าทุกคนรู้อานิสงส์ของเมตตาทุกคนจะต้องเจริญเมตตาแต่ว่าเพราะไม่เห็นโทษของโทสะไม่เห็นคุณของเมตตาก็เลยไม่เจริญ การนึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคก็เหมือนกันถ้าหากว่าคนที่มีความรู้ความเข้าใจระลึกนึกถึงคุณของพระผู้มีพระภาคก็จะได้รับผลมากมายมหาศาลเราเคยได้ยินนะอัปปมาโนพุทโธ คุณของพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ อัปปมาโนธัมโมคุณของพระธรรมไม่มีประมาณอัปปมาโนสังโฆคุณของพระสงฆ์ไม่มีประมาณ แต่ว่าคุณของสัตว์ทั้งหลายทั่วไปนี่มีประมาณสามารถนับได้ใช่ไหมท่านคนนี้มีศีลห้าฟังธรรมะมาแค่แค่นี้แค่นี้มันนับคุณได้เลยว่าไปทำดีมากี่ครั้งกี่ครั้งนับได้ แต่อริยะคุณทั้งหลายของพระอริยเจ้าหาประมาณไม่ได้ เราไปชั่งอย่างโสดาบันคำว่าโสดาปฏิมรรคอันเดียว เราเทียบไม่ติดเลยว่ามันจะขนาดไหน เราเทียบไม่ได้โอ้โหมันสูงสุดขนาดไหนถามว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเยอะไหม มีมหาสมุทรสี่แผ่นดินสี่เป็นขอบเขต โสดาปฏิมรรคเนี่ยมาผ่าออกเป็นสิบหกส่วน สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิยังไม่ถึงหนึ่งในสิบหกนั้นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ริมฝั่งสระโบกขรณีชื่อว่าคัครานครจำปา เวลาใกล้รุ่งพระองค์ทรงเข้ามหากรุณาสมาบัติ อันเป็นพุทธาพุทธาจินวัตรเป็นอาจินของพระพุทธเจ้า จะเจริญพระมหากรุณาธิคุณเสร็จแล้วก็แผ่ข่ายพยานตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย มหากรุณาสมาบัตินั้นก็แผ่ไปลักษณะว่าสัตว์โลก เคลื่อนแล้วยกพลแล้วหรือว่าโลกสันนิวาส อัญชราต้อนเข้าไป ถูกมรณะห้ำหัดโลกพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหา พระองค์จะเจริญกรุณาความคิดอันนี้มากแผ่ในสัตว์ทั้งหลายหาประมาณไม่ได้ว่าสัตว์โลกเนี่ยถูกความชราต้อนเข้าไปความตายนี่มาห้ามหันพร่องอยู่เป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสแห่งตัณหาเป็นโลกที่จะต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไปพระองค์ก็จะเจริญกรุณาพวกนี้เป็นต้น พอพระองค์ออกจากสมาบัตินั้นแล้วก็ตรวจดูเหล่าสัตว์ที่เป็นเวไนยพอจะแนะนำได้ พระองค์จะสงเคราะห์คนที่มีบุญนะ ถ้าหากว่าเราอยากจะเจอพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปเราก็ต้องมีบุญพอสมควรถ้าหากว่าไม่มีบุญแล้วอ่ะพระพุทธเจ้าก็ตรวจไม่เจอเราหรอก ก็บอกว่าคืนเดือนมืดคนยืนอยู่บนที่สูง ถ้าใครไม่จุดไฟเอาไว้ยังไงก็มองไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ขณะที่พระองค์ตรวจเพื่อจะสงเคราะห์ถ้าไม่มีบุญเก่ามาเนี่ยพระองค์ตรวจไม่เจอหรอก พระองค์ก็มองเห็นว่าเออหมู่สัตว์ตาดำๆอ่ะมองเห็นแต่ตรวจบุญไม่เจอพอที่ว่า จะเอาธรรมะหมวดไหนไปสอนเขาจึงจะรู้เรื่อง เพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าแสดงธรรมแล้วคนชอบหมด บางคนเนี่ยแสดงจบเนี่ยผูกพยาบาทในพระพุทธเจ้าเลย ว่าเสียดสีเราได้คนเดียวนะไม่เอาเราก็ไม่น่าตำหนิเราขนาดนี้ผูกพยาบาทเลยนะพ่อแม่นี่ฟังแล้วบรรลุเป็นพระอริยเจ้า ลูกสาวเนี่ยผูกพยาบาทในพระพุทธเจ้ามันแล้วแต่การสะสมมานะ พระองค์ก็ตรวจดูว่าใครเนี่ยพอจะแนะนำได้พระองค์ก็ทรงเห็นว่าเวลาเย็นวันนี้เนี่ย เมื่อเรากำลังแสดงธรรม กบตัวหนึ่งถือนิมิตในเสียงเราพระองค์แสดงธรรมนะมีกบฟังอยู่ด้วย จักตายด้วยความพยายามของผู้อื่นแล้วจักไปบังเกิดในเทวโลก มาให้มหาชนเห็นพร้อมด้วยเทพบริวารเป็นอันมาก คนเป็นจำนวนมากจะได้ตรัสรู้ธรรมะในที่นั้น วางแผนระยะยาวไปแสดงธรรมในเรื่องนี้ ให้กบได้ฟังพอกบฟังเสร็จตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ลงมาจากสวรรค์พร้อมทั้งวิมานพระองค์ก็แสดงธรรมอีกครั้งคนด้วยเทวดาด้วยจะได้บรรลุธรรม วางแผนในหลายชั้นมาก พาบริวารเทพบุตรกบมาด้วย ครั้นทรงเห็นแล้วเวลาเช้าก็ทรงนุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังนครจำปาพร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ ทรงทำให้ภิกษุทั้งหลายหาอาหารบิณฑบาตได้ง่าย เสวยภัตกิจเสร็จแล้วก็เสด็จเข้าพระวิหาร เมื่อภิกษุทั้งหลายทำวัดปฏิบัติแล้วไปที่พักกลางวันของตนของตนก็เสด็จเข้าพระคันธกุฎี ทรงใช้เวลาครึ่งวันให้หมดไปโดยเสวยสุขด้วยผลสมาบัติเข้าพระสมาบัติเนี่ยหลายชั่วโมงเลย เข้าอรหัตผลจิตไม่มีนิมิตเป็นอารมณ์อนิมิตตะอันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพระนิพพานนิพพานนี่ไม่มีนิมิตไม่มีสังขารนิมิตนิพพานไม่มีสีสัน อย่าว่านิพพานไม่มีสีเลยจิตเรามีสีไหม จิตยังไม่มีสีนิพพานนี่มันละเอียดกว่าจิตอีกไม่รู้เท่าไหร่ ถึงเวลาเย็นบริษัททั้งสี่ก็ประชุมกันเสด็จออกจากพระคันธกุฎี อันหอมตลบกุฏิของพระพุทธเจ้าเนี่ยคนเนี่ยจะเอาเครื่องหอมเนี่ยไปอบให้หมดเลยนะเขาจึงเรียกว่าคันธะคันธะแปลว่ากลิ่นใช่ไหมคันธารม กุฏิของพระพุทธเจ้านี่เป็นกุฏิที่มีกลิ่นหอม พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในบรรณศาลาเข้าไปในมณฑปศาลาประชุมธรรม ริมฝั่งสะบกครณี ด้วยพระปาฏิหาริย์ซึ่งเหมาะแก่ขณะนั้น แสดงปาฏิหาริย์อย่างไรสมควรที่จะช่วยสัตว์ให้บรรลุธรรมได้พระองค์ก็จะแสดงอย่างนั้นก่อน เสียดายเนอะบุญไม่พอแหมไม่ได้เห็นเลย ทำบุญเยอะๆเดี๋ยวจะได้เห็นท่านฟังธรรมของท่านก็ยังดีแล้วนะ พระองค์ประทับนั่งเหนือบวรพุทธอาสนะที่ประดับไว้เปล่งพระสุรเสียงเพียงดังเสียงของพรหมซึ่งประกอบไปด้วยองค์แปดประการ สีรูปร่างกายเนี่ยประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองมีอนุพยัญชนะแปดสิบประการและเสียงของพระองค์เนี่ยประกอบด้วยองค์แปดเหมือนเสียงพรหม อุปมาเนี่ยนึกไม่ถึงเลยว่าเสียงผมเป็นยังไง ก็บอกว่าบอกลักษณะมีองค์แปดอย่างนะหนึ่ง วิสัทธะสละสลวย สองมันชุเสียงไพเราะ สามวิญญยะชัดเจนรู้ง่าย สี่สวนียะสนอโสต ห้าอวิสารีไม่เครือไม่พร่า หกพินทุกลมกล่อมเจ็ดคัมภีระเป็นเสียงที่ลึก นินนาทีมีกังวาน ประกอบด้วยองค์แปดโยมทำบุญมาไม่พอจะได้ยินแล้ว เสียงของพระองค์ประกอบด้วยองค์แปดราวกับว่าพญาไกรสรสีหมิคราชมิหวาดหวั่นบรรลือสีหนาทเหนือพื้นมโนศิลาฉะนั้น ทรงเริ่มแสดงธรรมด้วยพระพุทธลีลาอันหาอุปมามิได้ด้วยพระพุทธานุภาพอันเป็นอจินไตยไม่ต้องไปคิดหรอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านแสดงในลักษณะไหนคิดไม่ถูก เพราะว่าผู้ที่สั่งสมบุญมามากมายขนาดนั้นทำได้หมดแหละ เราคิดดูนะว่าในโลกของถ้าเราดูทีวีดูภาพยนตร์แค่แสงสีเสียงของคนมีกิเลสธรรมดาตกแต่งในภาพยนตร์อย่างภาพยนตร์สมัยใหม่ด้วยภาพยนตร์เกี่ยวกับพวก Star Wars พวกนี้แสงสีเสียงพวกสีสันเนี่ยออกมาเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ ถามว่าพระไปดูที่ไหนมาเวลานั่งรถทัวร์เขาเปิดให้ดูอะ เลยมองเห็นเลยบอกโหสีสันนี่ไม่ธรรมดา บอกโอ้โหขนาดแสงสีสันธรรมดาคนมีกิเลสจัดมันยังได้งามขนาดนี้เลยถ้าบุญของพระพุทธเจ้ามันจะขนาดไหน